ทุกการแข่งขันมีแพ้ก็ต้องมีชนะ เรื่องนี้เราทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แต่ถึงกระนั้นบางครั้งความพ่ายแพ้ก็โหดร้ายและยากจะทำใจยอมรับครับ ย้อนกลับไปสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ฟุตบอลสเปนมีเกมนัดชิงโคปาเดลเรย์ระหว่างเรอัลมาดริดปะทะโอซาซูน่าอย่างที่ทราบกันว่าแมตช์วันนั้นไม่มีอะไรพลิกล็อก ชุดขาวเอาชนะโอซาซูน่า2-1 คว้าแชมป์โกปาเดลเรย์สมัยที่ 20 ไปครองในตอนจบ แน่นอนเมื่อ trophy เป็นของมาดริด สปอตไลท์ทุกดวงย่อมต้องสาดส่องไปหาทีมแชมป์ หลายคนพูดถึงฟอร์มการเล่นของวินิซิอุส บางชื่นชมผลงาน 2 ประตูของโรดริโก อีกไม่น้อยโฟกัสบรรยากาศฉลองหลังเกมของเหล่าโลสมังโกส เอาล่ะท่ามกลางความเป็นไปทั้งหมด ตัดภาพไปฝั่งโอซาซูน่าทีมแพ้ แม้จะผิดหวังและไปไม่ถึงฝัน หากแต่ทีมทีมนี้กลับมีมุมน่าคารวะหัวใจไม่น้อยสำหรับโอซาซูน่าต้องยอมรับว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่หัวตารางประจำลีก กลับกันนี่คือทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงลาลิก้าเซกุนดาเป็นเรื่องปกติ ในลีกฤดูกาลนี้ประคองตัวรั้งอันดับ 10 ไม่ตกชั้นก็นับว่าเข้าเป้าแล้ว สลับไปเรื่องถ้วยแชมป์ความสำเร็จ หากตัด trophy ลีกรองออกไป โอซาซูน่ายังไม่เคยได้สัมผัสถ้วยแชมป์รายการอื่นเลยครับ ที่เห็นใกล้เคียงสุด เห็นจะมีเพียงเข้าชิงโกปาเดลเรย์2ครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นฤดูกาล 2004 ถึง 2005 ส่วนอีกครั้งก็ซีซั่นนี้ชิงดำกับเรอัลมาดริด โอเค กลับมาว่ากันต่อที่นัดชิงโกปาเดลเรย์หนล่าสุดสำหรับโอซาซูน่าเส้นทางก่อน final match พวกเขาผ่านด่านเรอัลเบติส เซบียาและแอตเลติกบิลเบามาเหนือความคาดหมาย อย่างไรก็ตามการโคจรมาเจอมาดริดไม่มีคำว่าง่ายอยู่แล้ว ก่อนเกมคาโคบาอาราซาเต้เฮดโค้ชที่อยู่กับทีมมา 5 ปี กล่าวว่านี่คือเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม แน่นอนเราไม่มีอะไรจะเสีย และการเอาชนะเรอัลมาดริดแค่เล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดอาจไม่พอด้วยซ้ำถึงตรงนี้แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าโอกาสมันยาก หากแต่เดิมพันของโอซาซูน่าก่อนลงนัดชิง คือถ้าพวกเขาทำสำเร็จนี่จะเป็นแชมป์ใหญ่รายการแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเลยครับ เอาล่ะตัดภาพไปในสนาม แม้จะเป็นรองทุกด้านแต่เมื่อถึงเวลาจริง โอซาซูน่ากลับสู้ได้ดีและไม่ยอมโดนกดอยู่ฝ่ายเดียว โดยช็อตปลุกความหวังแฟนๆสุด คือจังหวะลูกยิงตีเสมอ 1-1 ของลูคัสโตโร เพลย์นั้นทำเอาแฟนโอซาซูน่าฮึกเหิมอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้ 4 นัดนับตั้งแต่รอบ 3 ลูกทีมของอาราซาเต้เล่นเกมยาวต้องไปต่อเวลาพิเศษ บางนัดโดนจุดโทษแต่ก็ผ่านเข้ารอบมาได้ทุกครั้ง เช่นกันเกมกับชุดขาว ถ้าพวกเขายันอยู่จนต่อเวลาพิเศษหรือไปไกลถึงจุดโทษ ตอนนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าว่าปัญหาคือมาดริดยังคงเป็นมาดริดแม้จะโดนตีเสมอ และนี่ไม่ใช่เกมที่ดีนักของพวกเขา แต่ชุดขาวยังมีลูกเขี้ยวลูกเก๋า ก่อนที่ทีมของอันเชลอตติจะมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง ท้ายที่สุดเกมจบลงด้วยชัยชนะของเรอัลมาดริด2-1 ถึงตรงนี้ช่วงเวลาที่ทีมหนึ่งกำลังฉลองแชมป์กันสุดเหวี่ยง ภาพตัดไปอีกมุมของสนาม โมเมนต์จุกอกคือคาโคบาราซาเต้กำลังยืนร้องไห้ปล่อยโฮออกมาด้วยความผิดหวังครับ คือไม่ใช่แค่โอซาซูน่าที่รอคอย trophy ใบแรก หากแต่อาราซาเต้เองก็เข้าใกล้ถ้วยแชมป์มากที่สุดในชีวิตผู้จัดการทีมของเขาเช่นกัน หลังจากเครียดมานานผมก็น้ำตาไหล มันน่าเสียดายสำหรับแฟนๆ แฟนบอลของเราคู่ควรกับถ้วยแชมป์ ผมภูมิใจในตัวพวกเขา พวกเขามอบความแข็งแกร่งให้เราอย่างมาก โอซาซูน่ามีเส้นทางที่ยอดเยี่ยมในบอลถ้วย แต่เรารู้ดีว่าเรอัลมาดริดอยู่ในระดับไหน อาราซาเต้กล่าวหลังจบเกม ที่สุดแล้วสำหรับโอซาซูน่า การผ่านมาถึงนัดชิงแล้วสู้กับเรอัลมาดริดได้ขนาดนี้ สู้โดยผู้เล่นนักเตะชื่อชั้นเป็นรอง สู้ด้วยทุกอย่างเท่าที่พวกเขามี แค่นี้ก็น่าคารวะหัวใจแล้ว